สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมานะครับทดลองนะฮะเจ้า Honda CBR 650F คันนี้นะครับ ว่าน้ำมันเต็มถังเนี่ยนะฮะมันวิ่งได้กี่กิโลนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการเติมนะครับ น้ำมันนะฮะให้เต็มถังแบบปิ่มให้ล้นเลยนะครับ แล้วก็จะพกน้ำมันนะครับ ใส่แกลลอนเข้าไปด้วยนะครับเผื่อแบบขี่ไปจนน้ำมันหมดคาถังเลยจะได้เติมนะฮะแล้วก็ขี่กลับบ้านนั่นเองนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองมาเติมน้ำมันกันเลยนะครับมาก็เดี๋ยวเรามาทำการเติม น้ำมันกันเลยนะครับ น้ำมันที่ผมจะเติมนะฮะเป็นแก๊สโซฮอล์95 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้นะครับมันจะกี่กิโลนะฮะมันถึงจะหมดนะครับ เราก็ต้องมาลองกันดูนะครับเดี๋ยวต้องเติมด้วยความระมัดระวังนะฮะเพราะว่ามันจะโดนชุดสีนะครับ ตอนนี้นะครับ เต็มถังไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับ ปิ่มแล้วนะครับ ก็ ผมก็ไม่กล้าเติมล้นมากนะฮะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเต็มนั่นแหละนะครับ เต็มแล้วนะฮะคือถ้าเราเติมเองที่บ้านเนี่ยมันจะชัวร์สุดครับ เพราะว่าบางที ถ้าเราไปเติมปั๊มเนี่ยหัวจ่ายมันก็จะตัดเนาะแต่นี่คือเราเติมเองครับ เต็มปิ่มๆเลยนะครับโอเค ก็จะปิดฝาแล้วนะครับ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเติมน้ำมันนะครับ ใส่แกลลอนนี้ นะครับ แกลลอน 5 ลิตรเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมสำรองไว้เวลาน้ำมันหมดนั่นเองโอเคสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะฮะก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะยืนพื้นนะครับ อยู่ประมาณ100นะครับ100ไม่เกิน120ประมาณนี้นะถ้าเกินนี้ก็ มันเสียวเหลือเกินนะเพราะว่าผมมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมก็จะทำการเซตกิโลก่อนนะครับ ดูนะฮะตอนนี้นะครับก็น้ำมันเต็มถังนะครับ เวลา 15:07 น.นะครับ ก็เดี๋ยวมา reset กิโลกันนะครับ ผมเอาทั้ง trip A trip B เลยแล้วกันนะฮะtrip B ก็เซตนะครับ เซตให้หมดเลย โอเคค่าเฉลี่ยน้ำมันก็เป็น0โอเค พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Honda CBR 650F คันนี้นะครับ วิ่งนะครับน้ำมันเต็มถังนะฮะ จะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ โอเคไป ไปกันเลย และปั๊มเติมลมยางนะครับ เดี๋ยวเราแวะเติมลมยางกันสักครู่นะครับผม ตอนนี้ก็เติมลมยางแล้วนะฮะเดี๋ยวล้างมือก่อน เติมลมยางพร้อมอะไรพร้อมแล้วนะฮะก็พร้อมเดินทางกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมเดินทางมาแล้วนะที่100กิโลแรกนะครับก็100กิโลแรกเนี่ย น้ำมันขีดแรกยังไม่ยุบเลยนะฮะโห เป็นอะไรที่ประหยัดมากเลยนะครับเดี๋ยวดูอัตราการกินเฉลี่ยของผมนะฮะ ที่ขี่มาอ้าวมันไม่ยอมขึ้น เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูเอามาแล้วนะครับ 25.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอัตราการกินเฉลี่ยนะฮะผมนะครับก็เดินทางออกจากบ้านนะครับมาตั้งแต่ประมาณบ่าย 3นะครับจนตอนนี้ก็ 4:38 แล้วนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่ โคตรประหยัดเลยนะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับน้ำมันมันก็ถังใหญ่นะฮะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ก็นะครับจากที่ผมวิ่งมานะครับ100กิโลแรกนะครับ น้ำมันนะฮะขีดแรกยังไม่กระพริบเลยนะครับคือยังขีดแรกนะครับยังไม่หมดเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับ ขีดแรกนะฮะได้หมดไปแล้วนะครับก็ 120.6 กิโลนะครับน้ำมันนะฮะยุบไปขีดแรกแล้วนะครับมาดูนะครับอัตราการกินเฉลี่ยตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 25.4 กิโลเมตรนะฮะต่อลิตรนะครับ ก็ขีดแรกนะครับสำคัญมากๆเลยนะฮะเพราะว่าถ้ามันยุบขีดแรกไปแล้วนะครับขีดต่อๆไปมันก็จะยุบเร็วขึ้นนะฮะโอ้โหถือว่า ประหยัดมากๆเลยนะครับ120 กิโลน้ำมันเพิ่งจะยุบไปขีดแรกนะฮะโอ้โห ผมก็เริ่มปวดตูดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ มันเป็นรถที่ ขี่แล้วปวดตูดมากๆเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ไป หนทางยังอีกยาวไกลนะฮะ ก็ไม่รู้จะไปหมดตอนไหนนะครับน้ำมัน ไปกันเรื่อยๆนะผมก็จะยืนพื้นนะครับอยู่ประมาณ100 120ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ อยู่อะไรเนี่ย สระบุรีนะครับ แยกห้วยบง กับระยะทาง 131.6 กิโลเมตรแล้วนะครับน้ำมันยุบไปแล้วขีดแรกนะฮะ ก็ ไปกันต่อนะครับไปเรื่อยๆนะฮะ แค่แล้วนะฮะกับ 140.5 กิโลไปแล้วนะฮะ ก็ไปกันต่อนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะฮะ ผมก็อยู่นะครับที่ เรียกว่าจุดชมวิวนะครับเขาพญาเดินธงนะครับเพื่อเขาเรียกว่าไม่ให้เป็นการนะฮะน้ำมันหมดไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมก็อาศัยจังหวะนี้นะครับขี่รถมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาที่จุดชมวิวเขาพญาเดินธงนะครับเพราะว่าไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับคือผมเรียกอะไรตอนแรกก็ไม่ได้คิดที่จะขึ้นมาหรอกนะครับคือการเดินทางของผมเนี่ยนะครับผมออกจากกรุงเทพมานะครับก็วิ่งเส้นรังสิตนะครับวิ่งเส้น รังสิตนะฮะเส้นพหลโยธินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับจนมาเข้าเส้นลพบุรีก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับก็เลยได้มาถึงที่นี่นะฮะเดี๋ยวยังไงเราก็ไปกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ฮะน้ำมันยังไม่ถึงครึ่งถังเลยนะยังไม่หมดถึงครึ่งถังเลยนะดูท่าทางคืนนี้น่าจะยาวอยู่นะครับก็ ฮะเอาจุดชมวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะฮะถึงวันนี้ผมจะไม่ได้มาค้างคืนที่นี่แต่ก็ เรียกว่าได้แค่มาถ่ายรูปชมวิวนะฮะยามเย็นก็ยังดีนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะฮะเป็นเวลา 6:19 น.นะครับกับระยะทางนะครับ 179.1 กิโลเมตรนะครับก็น้ำมันเพิ่งจะยุบไป2ขีดเองนะฮะน้ำมันยุบไป2ขีดนะฮะแต่2ขาผมนี่โคตรปวดนะครับก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับก็เรื่อยๆนะฮะหมดตอนไหนก็ตอนนั้นแหละนะครับก็เป็นอันเสร็จภารกิจผมนะครับตอนนี้ก็อยากกลับบ้านแล้วนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อได้เลยนะครับไป ก็ตอนนี้นะครับผมก็มานั่งพักนะครับแล้วก็ทำนะครับธุระส่วนตัวนะฮะนี่นะครับพอดีตอนขับรถลงมานะฮะก็เห็นมีห้องน้ำนะครับแล้วก็จะได้พักนะฮะก้นไปในตัวด้วยนะครับปวดขามาก ปวดขามากนะฮะ ก็เสียดายนะครับที่วันนี้นะครับไม่ได้มีโอกาสนะฮะมากางเต็นท์นะครับก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเราได้มาแล้วนะครับพอดีลูกผมนะครับเพิ่งจะคลอดนะฮะลูกยังเล็กนะครับเราก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่าห่างบ้านมานานนะฮะก็เป็นห่วงนะครับก็ดูจากระยะทางนะครับน่าจะไม่เกินประมาณ4 ทุ่มผมน่าจะถึงกรุงเทพแล้วก็น้ำมันที่เหลือเนี่ยนะครับผมก็จะขี่กลับกรุงเทพเลยผมคาดว่าน่าจะน้ำมันหมดพอดีแหละนะครับก็เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกทริปหนึ่งนะที่ทรหดมากเลยครับเพราะว่าน้ำมันนะครับรถ CBR นะฮะ 650F คันนี้นะครับบรรจุนะฮะทั้งหมดนะครับ17 ลิตรนะฮะถังน้ำมันค่อนข้างจะใหญ่นะฮะไม่ใช่ค่อนข้างแหละแม่งโคตรนะฮะโคตรใหญ่เลยนะครับก็ถังน้ำมันเอาเรื่องเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ได้ขี่แบบ top speed ไม่ได้ขี่เร็วอะไรเงี้ยครับผมว่านะครับค่อนข้างที่จะประหยัดในระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่แน่นะครับบางทีนะฮะเพื่อนๆนะครับอาจจะขี่ประหยัดกว่าผมก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะกินมากกว่าผมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะมันอยู่ที่ปัจจัยนะครับหลายๆอย่างเกี่ยวกับการใช้รถของแต่ละคนนะครับซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันนึกภาพไหมฮะคือบางคนอาจจะขี่ในเมืองนะครับมันก็จะกินกว่านี้นะครับอย่างบางคนฮะก็ขี่ต่างจังหวัดนะครับมันก็จะประหยัดอะไรอย่างนี้นะครับอย่างผมนะครับขี่มาการจราจรก็ไม่ได้ติดนะครับก็ถือว่าประหยัดอยู่นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งพักสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะครับขอพักกินกาแฟสักแป๊บนะครับโอเคนะครับไม่มีอะไรให้กินเลย เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ไม่ได้พกอะไรมาเลยผอมมากเลยลูกเอ้ย ผอมมาก โอเคไปตอนนี้นะครับ180กิโลนะฮะกับน้ำมันยุบไปแล้ว2ขีดนะครับ ก็ไปกันต่อเลยนะครับไป จะ200กิโลแล้ว197โลแล้วกว่าจะหมดไปแต่ละขีดนะเล่นเอาซะ ปวดขาเลย ทุ่มกว่าแล้วนะครับนะไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหมนะครับตอนนี้ก็197กิโลเมตรนะครับน้ำมันยังเหลือตั้ง4ขีดนะ สำหรับตอนนี้นะครับก็ 230.6 กิโลเมตรแล้วนะครับกับเวลา 1 ทุ่ม 40 นะฮะน้ำมันเหลือประมาณครึ่งถังนะครับก็มันมีทั้งหมด6ขีดนะครับผมก็ตีต่างกันว่ามันเหลือครึ่งถังแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูอัตราการกินเฉลี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ มันไม่ได้หมดกันง่ายๆเลยนะครับน้ำมันนะฮะโอ้โห230 โลแล้วน้ำมันเพิ่งจะครึ่งถังเองนะฮะ ผมก็นึกว่ามันเป็นรถใหญ่แล้วมันจะหมดไวนะครับไม่ใช่เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะก็ยังอีกยาวไกลนะครับไป ก็ตอนนี้นะครับผมถึงถนนพระราม 9แล้วนะครับอยากจะบอกว่าน้ำมันมันยังไม่หมดเลยนะฮะ ผมนะฮะขี่จากบ้านนะครับไปจนถึง เขาพระยาเดินธงนะครับลพบุรีนะฮะจนขี่กลับมาเนี่ยจนถึงถนนพระราม 9เนี่ยมันจะถึงบ้านผมอยู่แล้วเนี่ยนะครับน้ำมันมันยังไม่หมดเลยนะฮะ 353.5 กิโลนะครับน้ำมันเหลืออยู่ขีดเดียวนะฮะก็ยังไม่กระพริบด้วยนะครับ โอ้โห อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยโคตรปวดตูดเลยนะครับแล้วก็โคตรหิวข้าวด้วยนะครับอัตราการกินเฉลี่ยอยู่ที่ 23.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 353.5 กิโลไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ยน้ำมันเต็มถังนะฮะไม่หมดสักทีนะครับจนผมไม่ถึงลพบุรีจนผมกลับมาถึงเนี่ยยังไม่มีท่าทีว่าจะลงเลยนะฮะก็คงอีกไม่นานหรอกนะครับสู้ต่อไปนะฮะเดี๋ยวมันคงหมดแหละนะครับคงอีกไม่นานนะเดี๋ยวก็น่าจะหมดแล้วนะครับไปเดี๋ยวยังไงเราไปกันต่อครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้นะฮะผมก็ อยากจะบอกว่า น้ำมันนะฮะมันเริ่มกระพริบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะฮะ เริ่มกระพริบแล้วนะครับ โอ้โห ผมนะฮะ ขี่นะครับ ตั้งแต่บ้านนะครับ ไปจนถึง เขาพระยาเดินธงนะครับ จน กลับมาถึงนะฮะแถวบ้านนะครับจนผมเตลิดเลยมาที่ สนามบินสุวรรณภูมิอีกนะครับก็เพิ่งมากระพริบที่นี่นะครับโอ้โหไปทั่วเลยนะฮะตอนนี้นะครับ ก็ อ่ะนะครับความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วนะครับเราไปกันต่อนะฮะ เอาให้มันหมดนะครับ ลุย ผมจะไม่ยอมนะครับยังไงผมก็จะต้องทำสำเร็จให้ได้นะ มันต้องหมดคามือให้ได้นะครับ ในที่สุดนะฮะผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับโอ้โห กว่าจะหมดถังได้นะฮะ ตอนนี้คือไม่มีแรงจะดีใจแล้วนะครับโอ้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า มันจะวิ่งไปได้ทั้งหมดกี่กิโล นะครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับสตาร์ทยังไงก็ไม่มาแล้วนะฮะ ยังไงก็ไม่มาแล้วนะครับ นี่นะบิดบิดบิดนะฮะไม่มานะฮะ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวแบตจะหมดนะฮะ คันนี้นี่แบตหมดนี่งานเข้าเลยนะครับเพราะคันมันใหญ่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ มาสรุปกันนะครับโอ้โหเล่นเอาซะผมท้อเลยนะฮะ นะครับรถนะฮะ Honda นะครับ CBR นะครับ 650F นะครับรถคันนี้นะฮะก็ไม่ใช่ตัวใหม่นะครับก็เป็นตัว 2014 ถังน้ำมันนะครับบรรจุนะครับได้นะฮะ 17.3 ลิตรนะครับแล้วก็ ผมนะครับเติมนะครับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95นะฮะเข้าไปเต็มถังปิ่มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระยะทางนะครับทั้งหมดนะฮะที่วิ่งได้นะครับจนน้ำมันหมดคามือเลยเนี่ยจนมันหมดจริงๆเนี่ยสตาร์ทไม่ติดแล้วเนี่ยนะฮะวิ่งได้กี่กิโลนะครับเรามาดูกันนะครับระยะทางนะครับทั้งหมดนะฮะที่วิ่งได้นะครับ จนน้ำมันหมดถังนะครับ 457.8 กิโลเมตรนะครับผม โอ้ เล่นเอาสะท้อเลยนะฮะ ก็ ผมนะครับ วิ่งนะฮะ จากบ้านนะครับ จนไปถึงนะครับจังหวัดลพบุรีนะฮะเขาพญาเดินธง นะครับผมแล้วก็จนกลับมาถึงบ้านน้ำมันก็ยังไม่หมดอีกนะครับจนผมนะฮะวิ่งมา วนไปวนมาอยู่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับก็คือคิดอะไรไม่ออกนะครับนั่นแหละนะครับเพราะว่าข้างนอกนะรถค่อนข้างเยอะนะครับโอ้โหกว่าจะหมดถังได้นะครับหิวข้าวก็หิวนะฮะ ก็ตั้งแต่รีวิวรถมานะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟนะ XADV นะครับ โอ้คันนี้โหดสุดนะฮะ ถังน้ำมันมันค่อนข้างใหญ่นะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับผมก็สำเร็จภารกิจแล้วนะครับก็ลากันไปก่อนนะครับขออนุญาตนะฮะกลับบ้านนะไม่ไหวแล้วนะครับอยากนอนนะฮะหิวข้าวนะครับปวดตูดนะฮะโอ้โหทรมานตับมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ไปหาปั๊มที่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็เข้าบ้านนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย